ดูการตอนนี้กติกาของเราจะเพิ่มความยากขึ้นไปขั้นหนึ่งเราจะมีคำศัพท์เข้าไปด้วยนะคะมีภาพและคำศัพท์ประกอบกันนะคะ พร้อมหรือยังคะผู้แข่งขัน ไอ้ปหนึ่ง ปหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยมีไหมปสองปสามคือมือสอง เยี่ยม มาอยู่ข้างหน้าเลย
กำลังเป่า
กำลังเป่าปี มีใครกำลังเป่าบ้าง มีชื่อใช่ไหม ชื่อมิง แล้วไงต่อ
ผู้หญิงชื่อสุกี้
ผู้หญิงชื่อตุ๊กกี้
เป่าปี
เขามาเป่าปีกัน ต่อไปเป่าปีแล้วทำอะไรต่อไป Good morning เป่าปีเสร็จบอก Good morning สวัสดี
ตอน
สวัสดีอะไรนะคะ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้าเก่ง
วันหนึ่ง เด็กกำลังเป่ากัน ผู้ชายชื่อมิผู้หญิงชื่อ มัน และเป่า ให้มีความสุข Morning สวัสดีตอนเช้า
เกี่ยวอะไรกับสองคนเมื่อกี้ เด็กผู้ชายพูดว่าอะไร
มีความสุข
ภาพที่เขาเห็นนะคะเขาเห็นเด็กสองคนเป็นอะไรกันนะ อ๋อเด็กสองคนตอนแรกเขาเป่านั้นก็ไปเจอ เด็กอีกคนหนึ่ง
นอนหลับอย่างไม่มีความสุข
ไปเจอเด็กคนหนึ่งที่นอนหลับไม่มีความสุขอยู่ด้วยกันตรงนั้นเองนะคะ จบแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอเคเราจะเห็นว่า จากตอนหนึ่ง